ส่งงานครับ Honda FREED นะฮะ เดิมทุกอย่างนะครับ คันนี้จัด remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน E20 นะฮะ คันนี้พี่เจ้าของเพิ่ง รับรถมานะฮะ แต่มีโค้ด ติดรถมาด้วยนะครับ เป็นโค้ด catalytic นะฮะ แต่ตอนที่ลงไฟล์อ่ะมัน reset ให้อยู่แล้ว ตอนนี้ไฟก็ยังไม่โชว์ ก็ต้องไปดูอาการอีกทีว่าจะขึ้นอีกไหมนะฮะ ก็ถ้าขึ้นอีกก็ต้องไปแก้ตัว cat ตอนแรกก็นึกว่า cat โดนถอด แต่มันก็ไม่ได้ถอด ก็ยังอยู่ปกตินะฮะ อ่ะ โอเค FREED ก็เรื่องอืดนะครับ ตามสไตล์ FREED เขานะฮะ แก้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เกียร์เปลี่ยนวงเปลี่ยนไวอะไรพวกนี้แก้ให้หมดแล้วนะครับ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซิน สายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะจ๊ะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ มา speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่าง นะฮะไป น้ำมัน E20 นะครับ เดิมทุกอย่าง โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Honda FREED นะฮะ ลองดูครับมีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไง นะฮะ พีจูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะยกเว้นแต่เปลี่ยนชนิดเชื้อเพลิงสลับเกียร์หรือติดตั้งเทอร์โบ นะฮะ พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูน นะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่รับเลยนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 4 ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map TikTok นะครับ พิมพ์พีจูน remap Honda นะฮะ แล้วก็ 4 ช่องทางแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานสำหรับ Honda FREED Remap น้ำมัน E20 นะฮะ เดิมสนิททุกอย่างนะฮะ แก้ทุกอาการ คันเร่งลึก เร่งแซงไม่มีกำลังมีแต่เสียง เกียร์เปลี่ยนไว อะไรทุกอย่างที่ FREED เป็น แก้ให้ครบหมดนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ อ๋อ